ตัวโตแต่ใส่เสื้อเล็กเหมือนเด็กอะ เด็กโคงอะ แล้วดูครับ คือ ดูละจากได้กลิ่นนี่น่าจะทิน่าจะได้กลิ่น เป็นมะละกอครับ เตรียมมาให้ทิกิน ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน พ่อขอพูดกับ FC เขาก่อน พ่อยังไม่ถ่ายหรอกไปไปไป ไปเดินเล่นก่อนไป <laughs> ผมว่ามันน่าจะได้กลิ่นมะละกอ <laughs> แล้วดูเสื้อ เด็กโข่ง <laughs> เสื้อมันตัวเล็กเล็ก แล้วตัวแล้วตัวโตๆกล้ามใหญ่ๆ แล้วจนป่านนี้มัน คือมันก็ยังไม่โตนะ มันก็ยังเป็นเด็กอ้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยดูดิ ไปก่อน ไปนู่น ไปเล่นใต้ใต้โต๊ะนู่นไปไป เดี๋ยวพ่อคุยกับพี่ๆเขาก่อน ไม่มีอะไรไปเลย ไปเดินเล่นได้เลย <laughs> หน้าตา อ้วนเป็นไรอ่ะ ฮะ อ้วนเป็นไร ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะอ้วน หึ อ้วน อ้วน อ้วนเป็นไรครับ อ้วนเป็นไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะหึ หึ <laughs> อ๋ออ๋อพ่อวันนี้ยังไม่ได้เช็ดหูให้ครับ ดูท่า ดูครับ ว่าจะพยายาม พยายามกินมะละกอได้ไหม <laughs> ความคิดของทิดูดูดู ขึ้นไปปุ๊บ น่าจะ น่าจะเอาได้ น่าจะกินได้ <laughs> ดูครับ ดูความพยายามครับผม จะได้ไหมดูดู <laughs> <laughs> มาดูกัน ว่าจะพยายามขนาดไหน โอ้ยหิวก็หิว เออทำไงดีล่ะทีนี้ ทำไงดีครับทีถึงจะได้กินมะละกอครับ <laughs> อ๋อมาอ้อนพ่อ <laughs> อ๋อต้องมาอ้อนพ่อใช่ไหมครับอืมถึงจะได้กิน อืมอืม ดูความฉลาด ของ เด็กโข่ง มา เอานั่งลงก่อน นั่งลงก่อน พ่อบอกให้นั่ง ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือนั่งเร็วเชียร์ เอาเร็วเร็ว หนึ่ง สอง ฮึบ อ่าอ่าเอาชิ้นเล็กๆดีกว่า เดี๋ยวก็น้ำลายยืดอีก อ่ะเดี๋ยวพ่อ แบ่งให้ อืม จะได้กินทีเดียว อ่ะโอ้ยหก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  อืม อ่ะ ชิ้นต่อไป นั่งลงดีๆครับ พ่อบอกให้นั่งลงดีๆเก่งมาก มา อืมเอา อีกชิ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง พร้อมยัง พร้อมยังครับ <laughs> โอเค อ่าเดี๋ยวพ่อแบ่งให้เดี๋ยวพ่อแบ่งให้นี่ ที่เป็นหมาที่ชอบกินผลไม้มากเลยนะครับดู แตงโมมะละกอฟักทอง อะไรอีกัน ที่ชอบอ่ะ กล้วยกล้วยก็ชอบ กล้วยนี่ก็ของโปรด อ่ะ เอาชิ้นสุดท้ายแล้วครับมา โอ้ย จะอร่อยอร่อยขนาดนี้ อืม เลอะหมดแล้วพ่อเนี่ย หมดแล้วครับ ไป <laughs> ดูท่าทางเด็กโคงเสื้อตัวนี้คราวหน้าคงใส่คงใส่ไม่ได้แล้วแหละ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ทีด้วยนะครับ ทีไปก่อนแล้วครับปั๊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 บ